เออโอ้โหฟ้า oh, ดิ้งเนี่ยนะน้องฟ้าดิ้เนี่ยโอ้โอยามโอ้สวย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 ยาสวย่าน้องะกามีฟ้าดิ้งเนี่ยแยาโอ้แม่ยัน ก้ก้ก้กสวยามสวยามสวยามสานีมกขอบานีสุ sco บานีสุ c อ o อ n t r y ทัมาสุคก t r a n s น o r t ะโตだ Hearing กซก salaries องฉ ไอ้ด like ูให้พับแล้นี่ับไอดูแล้อนี่อู้หับแลมานี่ก็นะขมานี่ส้มาขขาเนียห้พับแล้วนขนมอ๋อไม่ม่ยไปบุ๊ปนาหามนล้บุ๊ปนาหาม

เฮ้คท uh, hey. ิปับบายบาย